ผลิตภัณฑ์ BLAZOMATZH ชาไทยคุมหิวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทเอเวอร์ไนนะครับ เราใช้นะครับชาดำคุณภาพสูงนะครับผสมกับสมุนไพรทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชนิดนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของการบล็อก burn ไขมันต่างๆในร่างกายนะครับผงชาดำประโยชน์มากมายในเรื่องของการนะครับช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลด แอล ดี แอล ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันนะครับแล้วก็เรายังใส่สารสกัดจากถั่วขาวนะครับที่ช่วยบล็อก burn ไขมันนะครับลดการสะสมไขมันที่อยู่ตาม หน้าท้องแล้วก็เร่งการ เผาผลาญไขมันที่อยู่ตามหน้าท้องของเราด้วยชาเขียวเองก็เป็นตัวที่ช่วยลดไขมันในร่างกายได้ด้วยนะครับมะขามป้อมมีวิตามินซีสูงครับช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งนะครับเขียวกุหลานช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่โสมนะโสมนี่เป็นตัวที่ ช่วยในเรื่องของการดูแลระบบหลอดเลือดของเราทั้งหมดเลยนะครับทำให้ระบบหลอดเลือดของเรานั้นไหลเวียนได้ดีนะครับอาการชามือชาเท้าก็จะดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัวชาไทยนะครับมีสารสกัดคุณภาพสูงมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโกจิเบอรี่สารสกัดจากมะเขือเทศสารสกัดจากตังกุยสารสกัดจากโรสฮิปสารสกัดจากเกียวกุหลานสารสกัดจากทับทิมและสารสกัดจากอะเจโรลาเชอรี่นะครับสารสกัดเหล่านี้นะครับมีวิตามินซีที่สูงนะครับแล้วก็เป็นสารสกัดคุณภาพสูงที่ช่วยในการจัดการกับอนุมูลอิสระนะครับก็จะทำให้มีการส่งเสริมคอลลาเจนนะครับแล้วก็ลดอนุมูลอิสระ ตามผิวหนังนะครับก็จะทำให้ผิวพรรณนั้นเปล่งปลั่งสวยงามชะลอวัยนะครับลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยผิวพรรณจะดีมากนะครับท่านที่ ดื่มชาไทยเป็นประจำนะครับช่วยส่งเสริมคอลลาเจนให้กับร่างกายได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวชาไทยนะครับเราใส่สารสกัดมากมายนะครับที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจนะครับไม่ว่าจะเป็นโคเอนไซม์ คิว สิบ นะครับที่ช่วยในการทำให้กล้ามเนื้อหัวใจนั้นทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ สารสกัดจากทับทิมแบบนี้นะครับเป็นตัวที่ทำให้ระบบหลอดเลือดนะครับทำงานได้ดีนะครับลดไขมันแล้วก็ลดความดัน โลหิตได้ด้วยนะครับสารสกัดจากตังกุยนะครับเป็นตัวที่บำรุงหัวใจนะครับกระตุ้นการทำงานของหัวใจบำรุงตับบำรุงม้ามต่อมน้ำเหลืองบำรุงเลือดฟอกเลือดนะครับช่วยสภาวะ เลือดจางได้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มระบบการไหลเวียนเลือดนะครับแล้วก็สารสกัดจากโสมนะครับก็เป็นตัวที่ทำให้ เลือดนั้นไหลเวียนได้ทั่วร่างกายนะครับระบบการซ่อมแซมของร่างกายก็จะดีขึ้นนะครับ ใน BLAZOMATZH นะครับเรายังใส่แคลเซียม แบบใหม่ในแคลเซียม L-threonate นะครับเป็นแคลเซียม ที่สกัดนะครับออกมาจากข้าวโพดนะครับแล้วก็เป็นแคลเซียมที่ช่วยเพิ่มมวลกระดูกได้ดีมากทำให้กระดูกนั้นแข็งแรงนะครับเพิ่มคอลลาเจนในกระดูกด้วยนะครับแล้วก็ช่วย การดูแลกระดูกอ่อนนะครับช่วยยับยั้งการสลายตัวของกระดูกด้วยส่งเสริมนะครับทำให้ความแข็งแรงของกระดูกนั้นดีขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงน้ำในไขข้อด้วยซึ่ง จะเป็นการช่วยป้องกันนะครับโรคกระดูกพรุนโรคข้อเสื่อมโรคคอเข่าเสื่อมต่างๆได้ดีด้วยนะครับเรายังใส่แมกนีเซียมเข้ามาด้วยนะครับช่วยให้กระดูกและฟันนั้นแข็งแรงนะครับผู้สูงวัยนะครับช่วยในเรื่องของการยับยั้งโรคกระดูกพรุนได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แมกนีเซียมเองนะครับก็ยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นนะครับทำให้กล้ามเนื้อนั้นทำงานได้ดีแล้วก็น้ำย่อยนะครับหลั่งออกมาในการช่วยย่อยอาหารได้ด้วยนะครับ BLAZOMATZH นะครับยังมีสารสกัดคุณภาพสูงที่ได้จากผักและผลไม้มากมายนะครับที่ช่วยลดอนุมูลอิสระนะครับ BLAZOMATZH นะครับชาไทยคุมหิวเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งช่วยบำรุงสมองเพิ่มความจำครับช่วยบำรุงสายตาช่วยบำรุงหัวใจช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันช่วยลด แอล ดี แอล ช่วยกระชับสัดส่วนนะครับช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยลดนะครับอาการหิวจุกจิกต่างๆนะครับช่วยระบบขับถ่ายนะครับช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะครับช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจนะครับท่านที่ดื่ม BLAZOMATZH นะครับชาไทยคุมหิวเนี่ยนะครับก็จะมีอาการถ่าย อุจจาระบ่อยขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็จะขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายเท่านั้นเองจะไม่มีการเสียน้ำไม่เหมือนอาการท้องเสียนะครับไม่มีอาการอ่อนล้าหรืออ่อนเพลียแต่อย่างใดนะครับจากนั้นก็จะปรับให้เป็นปกตินะครับประมาณ สองถึงสาม วันนะครับท่านสนใจนะครับตัวชาไทยคุมหิวของบริษัทเอเวอร์ไนน์กรุณาติดต่อผู้ที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณครับขอบคุณครับ